สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องจะพามาอัปเดต มาตรการเยียวยาเราชนะ ใครลบแอปเป๋าตังรีบโหลดเลยไม่เสียสิทธิ์ค่ะ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ในกรณีผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะและม33เรารักกันได้ถอนการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังออกจากสมาร์ทโฟนไปแล้วนั้น โฆษกกระทรวงการคลังระบุว่าสามารถดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังใหม่ได้อีกครั้ง เพื่อขอรับวงเงินสนับสนุนเพิ่มเติมอีก 2,000 บาทในครั้งนี้ได้จนกระทั่งระยะเวลาสิ้นสุดของโครงการเราชนะค่ะ หรือถ้าหากท่านใดที่โหลดแอปเป๋าตังมาแล้วไม่สามารถยืนยันตัวตนสำเร็จ ขอให้ท่านไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทย สาขาใกล้บ้านท่านค่ะ สำหรับคลิปหน้าถ้ามีข่าวด่วน เกี่ยวกับมาตรการเยียวยาทางรัฐบาลยังไง ทางช่องจะรีบรายงานให้ท่านผู้ชมได้รับชม เป็นลำดับต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ